สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและผู้ปกครองนะครับ ข้อที่1นะครับ ร่วมมือกับผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียนนะครับ ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คือการที่คุณครูนะครับออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะครับ แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับข้อมูลของผู้เรียนในการพัฒนาของผู้เรียนนะครับ ข้อที่2นะครับ ร่วมมือกับผู้ปกครองนะครับ ในการแก้ปัญหาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของสถานศึกษานะครับ 3นะครับ สามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของผู้เรียนนะครับ คือการที่ให้ผู้ปกครองนะครับเข้ามามีบทบาทกับการเรียนรู้ของโรงเรียนนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของผู้เรียนมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่4นะครับ สามารถสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน หน่วยงานการปกครองท้องถิ่น เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพของผู้เรียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การนำชาวบ้านที่มีความรู้นะครับ มาให้ความรู้แก่ผู้เรียน เช่น การปลูกข้าวนะครับ เพื่อเป็นการศึกษานอกห้องเรียนนะครับ ที่ผู้เรียนไม่เคยรู้นะครับ ในห้องเรียนนะครับ ข้อที่5นะครับ สามารถรายงานการศึกษาบริบทของชุมชนโดยเลือกประเด็นศึกษา ได้แก่วิทยากรในชุมชน ปราชญ์ชาวบ้านในชุมชน แหล่งเรียนรู้ในชุมชน วัฒนธรรมของชุมชน เศรษฐกิจของชุมชนนะครับ ต่อมานะครับ ด้านที่6นะครับ สามารถปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างเหมาะสมนะครับ คือผู้เรียนนะครับสามารถอยู่กับชุมชนได้อย่างเหมาะสม อย่างเช่น การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ชุมชนนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อมานะครับ ข้อที่7นะครับ สามารถรายงานการศึกษาวัฒนธรรมของชุมชนและภูมิปัญญาในท้องถิ่นโดยเลือกศึกษาตามประเด็นได้แก่ วิทยากรด้านวัฒนธรรมของชุมชน และภูมิปัญญาในท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้านด้านวัฒนธรรมของชุมชน และภูมิปัญญาในท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ในชุมชนด้านวัฒนธรรมของชุมชน และภูมิปัญญาในท้องถิ่น การอนุรักษ์วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นต้น และสุดท้ายนะครับ ด้านที่ 8 นะครับ สามารถนำวัฒนธรรมชุมชนและภูมิปัญญาในท้องถิ่นมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ในชั้นเรียนตามประเด็น ได้แก่ องค์ความรู้ของวิทยากรด้านวัฒนธรรมของชุมชนและภูมิปัญญาในท้องถิ่น องค์กรความรู้ของปราชญ์ชาวบ้าน ด้านวัฒนธรรมของชุมชนและภูมิปัญญาในท้องถิ่น องค์ความรู้จากแหล่งเรียนรู้ชุมชนด้านวัฒนธรรมของชุมชนและภูมิปัญญาของท้องถิ่น เป็นต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและผู้ปกครองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าติดขัดประการใดครับ ขอบคุณครับ